ปากปล่องทางขึ้นลงของพญานาคสามแห่ง พญานาคเป็นสัตว์กึ่งเทพ ถ้าจะอยู่บนโลกมนุษย์นานเกินไปมิได้ จึงต้องมีทางขึ้นลงระหว่างบาดาลและโลกมนุษย์ เรียกว่า ปล่องพญานาค ซึ่งมีเอาไว้ทั้งหมดสามแห่ง คือ หนึ่ง ที่ธาตุหลวงนครหลวงเวียงจันทน์ ประเทศลาว สอง ที่ดอนจันทน์ ประเทศลาว บางตำราว่าเป็นที่หนองคันแท ประเทศทิเบต สาม ที่พรหมประกายโลก หรือเรียกว่าคำชะโนด ปากปล่องพญานาคแห่งที่หนึ่ง อยู่ที่บริเวณธาตุหลวง ใจกลางกำแพงนครหลวงเวียงจันทน์ ประเทศลาว ตามตำนานเล่าว่า บริเวณธาตุหลวงจะมีลักษณะเป็นปากปล่องลึกเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ใต้ดิน ซึ่งต่อมาได้สร้างธาตุหลวงนครหลวงเวียงจันทน์ครอบเอาไว้ สอง ปากปล่องพญานาคแห่งที่สอง อยู่บริเวณดอนจันทน์ของประเทศลาว ดอนจันทน์เป็นเกาะขนาดใหญ่กลางแม่น้ำโขง ตรงข้ามกับอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ผู้คนลุ่มน้ำโขงแถบนี้เชื่อว่าบริเวณหาดดอนจันทน์มีประตูพญานาคที่พญาสุทโธนาคร้องขอไว้อีกแห่งหนึ่ง ปากปล่องพญานาคแห่งที่สาม อยู่ที่เมืองคำชะโนด ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี คำชะโนดมีลักษณะเป็นปล่องขนาดใหญ่ขึ้นกลางน้ำ ทั่วอาณาบริเวณคำชะโนดมีต้นไม้ลักษณะประหลาดขึ้นอยู่เต็มบริเวณ ต้นไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่า ต้นชะโนด จากหลักฐานข้อมูลลักษณะของต้นไม้ชนิดนี้ได้รับการยืนยันว่ามีอยู่เฉพาะที่แห่งนี้แห่งเดียวในโลก ต้นชะโนดมีลักษณะคล้ายกับต้นมะพร้าว ต้นหมาก และต้นตาลผสมกัน แต่มีขนาดเล็กกว่าต้นตาล ลำต้นเท่ากับต้นมะพร้าว กาบห่อหุ้มตามกาบรอบต้นจะมีหนามแหลมคมน่าเกรงขาม เมื่อยามต้นชะโนดต้องลมจะมีเสียงวืดวืดหวือหวือ ฟังแล้วน่าสะพรึงกลัว บริเวณด้านในของเกาะคำชะโนดมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือปล่องพญานาคปรากฏอยู่ในนั้น หากใครมีความเคารพนับถือศรัทธาในพญานาค ก็สามารถเดินทางไปสักการะบูชาได้ที่สามแห่งดังที่กล่าวมาข้างต้นครับ